สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็มาทำการทดสอบนะครับ ก็จะเป็นนะครับการทดสอบในการต่อสู้นะครับ ก็จะใช้นะครับตัวรีไวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเอามาต่อสู้นะครับกับตัวนะครับ ฮันมะบากินะครับก็จะเป็นร่าง9ดาวแม็กนะครับปะทะกันนะครับ สำหรับตัวนะครับ FS รีไวนะครับก็เป็นตัว ถือว่านะครับที่เริ่มเก่านะครับ แต่ว่านะครับยังติด meta อยู่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ในตอนที่มาใหม่ๆนะครับ ตัวรีไวนะครับ เกือบจะไม่ติด meta นะครับ แต่ว่านะครับ เหมือนมีการแก้ mechanic อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ ในตอนนี้นะครับตัวเอเลนนะครับตก meta ไปนะครับ ในระดับตำนานนะครับเขาไม่ใส่เอเลนกันนะครับ แต่ว่านะครับตัวรีไว ยังเป็นตัวที่ถือว่านะครับยังติด meta เหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ mechanic การใช้งานถือว่าดีมากๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเอามาทดสอบนะครับในการต่อสู้กับตัวบากินะครับ ก็จะเป็นสายว่องไวเหมือนกันนะครับ ก็จะมาต่อสู้กันนะครับ พลังแล้วก็สิ่งต่างๆนะครับ ก็ถือว่านะครับใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ มาดูที่ตัวรีไวกันนะครับ ก็จะมีความสามารถนะครับ skill แรกนะครับ เป็นการยกเลิก อมตะนะครับต่อเนื่อง4วินะครับ แล้วก็ขัดขวางฟื้นฟูนะครับ ทำ damage นะครับ 3,000%นะครับ damage ไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ว่านะครับ damage จะออกเร็วมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ skill ที่2นะครับเป็น skill buff นะครับ แล้วก็เป็น skill buff ที่ buff หน้าป้อมนะครับ เป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ 50%นะครับ ความเร็วขึ้นที่ 150%นะครับ มีฟื้นฟูนะครับ 60%ของพลังชีวิตนะครับ ต่อเนื่องนะครับ 7 วินะครับ ถือว่าใช้งานดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับความสามารถที่น่าสนใจก็จะเป็นหยุดเวลานะครับ ความสามารถนี้ก็ถือว่านะครับเป็นความสามารถ meta อยู่นะครับ แล้วก็ มีตัวนะครับที่มีความสามารถต้านตัวนี้อยู่นะครับ แต่ก็ ยังมีไม่เยอะนะครับ มีแค่บอสมืดนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับ ที่อันตรายสุดๆนะครับ แต่ว่านะครับยังพอใช้งานนะครับ ใช้งานใส่ตัวอื่นๆได้นะครับ ยกเว้นนะครับบอสมืดนะครับ ตัวนั้นนะครับแข็งจริงนะครับ ถ้าความสามารถ9ดาวนะครับ ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นฟื้นพลังนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับที่ผมใส่นะครับก็จะเป็นอัปเกรดธาตุนะครับ ถือว่านะครับ damage หนักนะครับ ที่ผมใส่ก็เน้นนะครับปล่อยตัวนะครับ ปล่อยตัวมีอัปเกรดธาตุนะครับ ค่าหลบต้านนะครับ อาจจะไม่ได้เต็ม 100% นะครับ แต่ว่าปล่อยตัวเร็วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอทดสอบกับบอสนะครับ แล้วก็จะไปทดสอบกับตัวนะครับฮันมะบากินะครับ ก็การใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ นี่นะครับ เปิดมานะครับ buff หน้าป้อมนะครับ buff ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็นะครับ มาถึงจุดนะครับ ก็สามารถใช้ skill ได้เลยนะครับ เป็นตัวที่นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับนี่ครับ ถ้าเข้านะครับระยะโจมตีนะครับ จะโจมตีแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ ที่บางทีนะครับอาจมาแล้วไม่ใช้ skill นะครับ ตัวนี้นะครับถือว่านะครับเป็นตัวที่ mechanic นะครับ การใช้ skill แน่นอนมากนะครับ นี่นะครับลองนะครับ ด่านแบบนี้นะครับ ID ไหนนะครับที่มีตัวนี้อยู่ก็ถือว่านะครับ ID ก็อาจจะมีราคาได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังดีมากๆนะครับ ในการใช้งานนะครับนี่ครับ damage นะครับหนักพอใช้ได้นะครับ ความแม่นยำถือว่ามีนะครับ เพราะว่ามีนะครับโจมตีโดนแน่นอนนะครับ จากริวโกนะครับ ก็ถือว่านะครับใช้งานได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบนะครับ ก็จะเป็นฮันมะบากินะครับ จะเป็น ID นะครับ เป็น ID หลักเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีตัวเดียวนะครับ damage พอๆกันนะครับ5ล้าน8เหมือนกันนะครับ เลือดก็อาจจะมีเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ ก็เป็นตัวที่ถือว่านะครับใช้งานดีมากมากนะครับสำหรับตัวนะครับ ก็บากินะครับจะมี ID นะครับที่เป็น ID ตำนานเขาเอากลับมานะครับ เพราะว่ามีความสามารถนะครับเพิ่มแร่ 1,000 นะครับเอามาไว้ combo นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยังใช้งานดีนะครับสำหรับตัวบากินะครับ ความสามารถ skill แรกนะครับ เป็นยกเลิกอมตะ 5 วินะครับทำ damage นะครับ 3,100%แล้วก็ติดชะงักนะครับ ถ้าโดนเข้าไปนะครับ <coughs> มาดู skill ที่2นะครับก็จะเป็นนะครับ สร้าง barrier นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 300% แล้วก็เป็น reset skill นะครับ ถือว่านะครับใช้งานดีมากๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเพิ่มแร่ 1,000 นะครับก็ ถ้าปล่อยตัวไปเยอะๆนะครับก็อันตรายเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นฟื้นพลังนะครับความสามารถ9ดาวก็ถือว่าดีมากๆนะครับ อัตราหลบต้านนะครับเกือบได้ 100% นะครับ ปล่อยตัวนะครับ 3.5 วิก็ไม่แน่ใจนะครับว่าฝ่ายไหนจะได้เปรียบกว่านะครับ ต้องมาดูนะครับว่า ฝั่งไหนนะครับ จะทำ damage แล้วก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่นะครับ buff มานะครับ ต้องมารอดูความสามารถนะครับความสามารถที่เป็นความสามารถ hyper นะครับ ว่าฝั่งไหนจะดีกว่านะครับนี่ครับ บากิเหมือนจะแตกมานะครับแต่ฟื้นกลับมาได้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ บากิเหมือนปล่อยตัวออกมาไม่ได้นะครับ น่าจะนะครับ ติดหยุดเวลานะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็อาจจะนะครับโดนนะครับ แต่ว่านะครับ นี่ครับ โดนเพิ่ม 1,000 อาจจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับการทำ damage ต่างๆครับ ยังดีกว่านะครับนี่ก็ถือว่านะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับก็สามารถทำ damage ได้ดีมากๆนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวรีไวนะครับ <coughs> การใช้งานถือว่าดีมากๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวความเร็ว2เท่าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เกียร์อาจจะต่างกันตรงที่ฝั่งบากินะครับ ไม่มีเกียร์โดนนะครับทำให้ปล่อยตัวช้าไปนิดนะครับ แล้วก็บากินะครับ จะเสียเปรียบอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ตัวมันมีนะครับบากิมีเพิ่มแร่ 1,000 นะครับ แต่ว่านะครับรีไวนะครับ ถ้ามีตัวเดียวนะครับ ถ้ามันได้ปล่อยแบบนี้มานะครับ ความสามารถในการหยุดเวลานะครับ จะดีกว่านะครับ ก็ถือว่านะครับยังเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้งานดีนะครับสำหรับตัวรีไวนะครับ เป็นรีไว Final นะครับ เป็น FS รีไวนะครับ ก็เป็นธาตุไฟที่ถือว่านะครับยังใช้งานดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ การปั้นนะครับทำ max ก็ถือว่ายังดีนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะใช้งานได้อีกสัก 1 ปีนะครับ 1 ปีนะครับอาจจะพอได้นะครับ เพราะว่านะครับ ตัว Ranger นะครับสมัยนี้นะครับยังเป็น 9 ดาวอยู่นะครับ ดาวยังไม่เพิ่มนะครับ ก็ถือว่านะครับยังใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวรีไวนะครับ ก็เป็นรีไวนะครับที่ชนะนะครับจากความสามารถนะครับเป็นความสามารถหยุดเวลานะครับ ถ้าหยุดเวลานะครับเป็นเวลาเจอนะครับ1-1นะครับ ตัวไหนก็อาจจะสู้ลำบากนะครับ ถ้าโดนหยุดไป 5 วิแต่ว่าตัวนี้นะครับปล่อยตัวเร็วนะครับ ก็ชนะด้วยความสามารถในการหยุดเวลานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ